วันนี้ครูกุ๋ยก็มีกิจกรรมสร้างสรรค์รูดสีน้ำมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ เราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีสีที่เด็กๆชอบนะคะ แล้วก็เชือกที่เด็กๆไว้ใช้รูดสองเส้นนะคะ วิธีการทำให้เด็กๆนำเชือกนะคะ ใส่ลงไปในสีนั่นเองนะคะ แล้วก็ใช้พู่กันหรือไม้อะไรก็ได้นะคะ กดกดกดเชือกลงไปนะคะ และเราก็ต้องจับเชือกไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้จุ่มลงไปหมดนะคะ จุ่มลงไปในสีที่ตนเองชอบนั่นเองนะคะ อ่าต่อไปนะคะ อีกหนึ่งเส้นนะคะ ครูกุ๋ยได้เชือกได้เชือกมาแล้วก็ใส่ไปที่สีเขียวนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ จุ่มลงไปเลยค่ะ เราพับกระดาษเป็นรอยพับครึ่งแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็นำเชือกนะคะอ่าไปวางบนกระดาษเลยนะคะ ด้านใดด้านนึงนะคะ ค่อยๆวางนะคะ แล้วม้วนม้วนม้วนเลยค่ะ และอย่าลืมนำตรงที่เด็กๆจับนะคะ เอาออกลงมาให้นอกกระดาษนะคะ สองเส้นแล้วใช่ไหมคะอ่าคุณครูก็พับเลยนะคะ แล้วก็ใช้มือรูดรูดจับแน่นๆนะคะ แล้วก็ดึงออกมาเลยค่ะ ทีละหนึ่งเส้นนะคะเด็กๆ ปึ๊ดอ่า อีกหนึ่งเส้นนะคะ ปึ๊ดอ่า อ่าเสร็จทั้งสองเส้นแล้วนะคะ ครูกุ๋ยก็จะเปิดออกมาเลย เป็นไงคะ นี่ผลงานของครูกุ๋ยนั่นเองสวยไหมคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมทำและส่งมาให้กันดูนะคะ